อ่ะ one two three ฮัลโหล สวัสดีค่ะสาว Socialcam อันมื้อนี้นะคะ ก็อยู่กับน้องจิวจิวอันมาเป็นภาษาอีสานเว้ากันจักหน่อยอาจสิบ่คล่องโต แต่ว่าสิหัดอยู่หัดได้นิดหน่อยแม่นบ่ค่ะคุณครู ครู อันนี้คือคุณครูเด้อค่ะ คุณครูหันมาหน่อย
ค่ะ
สวัสดีค่ะนี่เป็นคุณครูภาษาอีสานของน้องจิวจิวเด้อค่ะ คันวันนี้นะคะน้องจิวจิวก็มีเรียกว่า Mores Firming Pack มาสอนอันคุณผู้ชมทางบ้าน เทิงบ้าน ทางบ้าน เทิงบ้าน ทางบ้าน ให้ใส่กันเป็นเด้อค่ะสำหรับผู้ใดที่ซื้อไปแล้วที่มันเป็นแพ็คคู่รับหน้าฝนสองอันก็สิลดราคาเด้อค่ะ อันนี้ น้องจิ๋วๆก็แกะมาใหม่เพราะว่าน้องเจเนี่ยขโมยไปแล้ว ขโมยหายเลยจิ๋วก็งงว่า เออ ของข่อยหายไปไหน ครีมครีมแม่นบ่ ไผเอาครีมของน้องจิ๋วจิ๋วหายไป น้องจิ๋วจิ๋วก็โอ้ยตามหาระบัดที่นี่กะ หาบ่เจอ หาบ่เจอก็บ่ได้มา รีวิวให้ได้ดูกันสักเทื่อจักเทื่อ ว่ามันใส่จังใดสำหรับคนที่ซื้อไปแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้เด้อค่ะ น้องจิ๋วจิ๋วก็จะมาสอนวิธีใส่วิธีใส่เด้อค่ะกะคนมันเป็นจังซี่มันว่ามันเป็นเจล มันเป็นเจลเฮาก็เอาไม้พาย
คน
เอาไม้พายมาคน คนให้มันแตก คนให้มันหยังเนาะหยังเกาะ คนให้มันมุน <laughs> คนให้มันมุนให้มันเหลวเปลวให้มันเป็นจังซี่น่ะ เออ จังซี่มันต้องถอนจังซี่มันบ่แม่นเด้อ มุน พอมันมุนแล้ว อันขันก้อนก้อนเท่านอนล้างหน้ากระทาครีมปกติ อันนี้ใส่ตัวสุดท้ายเด้อค่ะ ใส่โตสุดท้ายกับคนให้มันมุนมุนเสร็จแล้วก็ตักออกมาตักออกมาจังซี่ จังซี่เด้อค่ะ แล้วเฮาก็ทาบน ทาบน ทาบน
มือ
ทาบนอันคอยสิบอกทาบนเทิงหน้า
อ๋อ
ทาบนใบหน้า อันขันหน้าผากเด้อค่ะก็ทาจังซี่ทาออกทาออก อันตรงโหนกแก้มก็ทาขึ้นทาขึ้น อันตรงปลายคางก็ทาขึ้นจังซี่เด้อค่ะทาขึ้นท่านผู้ใด expert เรื่องทาครีมแล้วก็สิรู้เด้อค่ะว่าต้องทาวนวนวนจังซี่วนขึ้นไปวน
วนคืนวนคืน
เพื่อให้หยังเพื่อให้ผิวหน้ามันตึงมันกระชับมันเรียวมันเป็น V shape V shape ฮู้บ่ V shape แล้วคันริ้วรอยตีนการิ้วรอยอิหยังความบ่พึงประสงค์ของใบหน้าเนี่ย มันก็สิหายไปมันก็สิให้ริ้วรอยมันจางลงแม่นบ่อาจารย์ คุณครูก็ได้มันก็ เหนื่อยจังเลย มันจะให้ผิวหน้านี่ตึงกระชับ เพราะว่าอันเวลาเฮาทาครีมไปแล้วนี่ไปนอน ไปนอนคันสั่นกูคู่ครีมมันก็ติดหมอน ติดหมอนหมอนกับเปื้อน เปื้อนกับเป็นสิว แต่บัดที่เนี่ยขันท่าอีโตนี่เข้าไปแม่อาจารย์ มันกะช่วยแพ็คครีมที่เฮาทาลงไปแล้ว ให้มันแน่น ให้มันอยู่กับหน้าให้มันเข้ารูขุมขนแม่นบ่
ให้ตึง
ให้ตึง ตึงเปรี้ย ตึงเปราะ
ให้หน้าบ่เหี่ยว
นั่นแหละ ให้หน้าบ่เหี่ยว ให้หน้าบ่ย่อนหยานย้วย อันเป็น V shape V shape V shape ค่ะหน้าฝนตอนนี้เขากะมีซื้อหยังเนาะหยังซื้อ Mores Firming Pack กับ whitening ของ Mores นะคะ คู่กัน ราคาเท่าไหร่บ่รู้รู้ฮู้แต่แบบเขาลดราคาน่ะ เออ เอาเป็นว่าไผอยากได้ไผอยากลองไผอยากมีหน้า V shape ผิวตึงกระชับ รูขุมขนเล็กลง แล้วรูขุมขนเล็กลงเนี่ยก็ทำให้สิวบ่ค่อยมีหน้าบ่ค่อยมันไผอยากได้ผิวแบบนี้ ผิวแบบงามๆแบบน้องจิวๆนี่เด้อค่ะ ก็ไปซื้อได้ก่อนที่โปรโมชั่นสิเบิดลงเด้อค่ะ อันซื้อง่ายๆเลย ใน pinnyddshop PINNY D dog สองโต มาสองโตหะนะแล้วก็ S S สิงคโปร์ S ฮ่องกง O แล้วก็ P โปแลนด์เด้อ พูดไปว่าไปกันสิมั่วแล้วค่ะ วันนี้กันน้องจิวๆกันขอลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวสิไปลาแล้วก็มาใส่มอส เริ่มมิ่งแพ็ค เสร็จจากเทือว้าวลำบากมากมายหลากหลายเพื่อพี่น้องชาวลาวและชาวไทยอีสานด้วยค่ะ อันข้างหน้าสิพยายาม พูดภาษาอื่นให้ได้ สัญญาค่ะสัญญาสำหรับมื้อนี้ไปเกิน สวัสดีค่ะ